เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนก็เป็นเกมดีที่เรารัก แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ dev จะเอ่อไม่ค่อยรักเราเลยนะครับ เพราะว่าผมยังสุ่มไม่ได้กิจมานานแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการทำตัวละครใน meta อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งอยู่ในอัปเดตที่ ห้าสิบหก นั่นก็คืออิตาโดริยูจิของเรานั่นเองนะครับนะก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งมันสามารถ Evo เป็นร่าง Ultimate ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยัง Evo ไม่ได้นะครับนะโอเค เราก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค เริ่มจากการขั้น ทำให้ อิตาโดรินั้น Evo เป็นร่าง Engage นะครับ บอกเลยว่าร่าง Ultimate นะครับ สามารถติด top meta ได้ แบบ ต้องไปดูกันนะครับว่า skill มันเป็นยังไงถึงสามารถติด top meta ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมจะไป craft hood กันก่อนนะครับ ที่ craft station นั่นเอง โอเค craft station อยู่ที่ summon นะครับ โอเค ไปกันเลย ก็ได้ยินข่าวว่าอัปเดตมีการล่าช้านิดหน่อยนะครับ หวังว่า dev ก็จะมีการแจกของให้แบบหนักหน่วงกันพอสมควรนะครับ โอโอ ขาด Cursed Essence นะครับจำนวน ห้าสิบ นะครับ โอเคไม่เป็นไร ผมขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ แล้วจะตัดกลับมาที่หน้านี้นะครับ โอเคไป โอเคครับเพื่อนๆก็ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาต craft hood เลย เป็นตัวเป็นใหญ่ก็ได้ craft hood ของอิตาโดรินะครับ ใช้ Essence นะครับ แล้วก็ใช้ Cosmic Essence นะครับ โอเค ชิวๆนะครับร่างแรก โอเค เราก็จะขึ้น Evo เป็นร่าง Engage เลยนะครับเพื่อนๆ Evo เป็นร่าง Engage เลยแล้วกัน นะเราก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ stat ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอ่ะ อ๋อ กด Evo โอเคครับ ก็กดไปเลย ของพร้อมแล้ว โอเคโอเป็นร่าง Engage ไม่เคยเห็นร่างนี้ในอนิเมะเท่าไหร่นะครับ มี cosmetic ไหมเดี๋ยวเราลองใส่ดู อู้ โอ้ยโอเคนะครับเนี่ย สวยอยู่นะครับว่าไม่ได้ โอเค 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 ร่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร่าง อ่าอิตาโดริชายนะครับ ก็เป็นร่างสุดท้ายนะครับที่สู้กับซูคุนะนะครับ ก็ใช้ Demon Gauntlet นะครับ อันนี้ก็สามารถแลกได้ที่ Bench Shop ก็คือดันที่ผมพาลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าดันไหนเดี๋ยวผม อ่า ขึ้นไว้บนหัวมุมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะครับผมโอเค แล้วก็ใช้ Special Curse นะครับ อันนี้ก็ฟาร์มที่ raid นะครับผมอ่า raid ด่านหนึ่งถึงด่านสามนะครับอ่า Legend Stage พูดผิดขอไปด่านหนึ่งถึงด่านสามนะครับ ของชินจูกุนั่นเองนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ หิน Mythic Shard อะไรก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะอ่าโอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้น Evo นะครับ ผมรู้สึกว่า รอบรอบหลังๆที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราเกลือกันมากนะครับในการสุ่ม reroll เพราะฉะนั้นเราจะถือเคล็ดอย่าเพิ่ง อีโวนะครับ จนกว่าเราจะได้ buff นะครับอืม จนกว่าเราจะได้ buff โอเคเราลองดูเดี๋ยวทำไมมัน เกลือขนาดนี้โอเค damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเราจะสุ่ม reroll ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้น อีโว เป็นขั้นสุดท้ายนะครับหลอก dev ไงครับเป็นการหลอกเพราะฉะนั้นผมมีอยู่ พันห้าร้อย reroll นะครับ พันห้าร้อย reroll หวังว่า จะเป็น buff กิจให้ผมนะครับคุณบอส โอเคนะครับอวตารกับกิจเปิดอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเป็นกิจตัวที่สี่ของ ไอ ดี ผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอ้ยตัวที่ห้าของ ไอ ดี ผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ โอเคเราจะไปกันยาวๆเลยนะครับ Overlord โผล่ออกมาแล้วนะครับแสดงว่ากิจมันกำลังจะออกมานะครับเพื่อน กิจมันจะออกมานะครับเราไม่รอคูณสี่ทั้งนั้นนะครับเราใส่เลย อืมเราใส่เลย มีการหน่วงนิดหน่อยครับหน่วง โอเคไปยาวๆนะครับ หมดไปสองร้อยโลแล้ว โอ้ยเพื่อนๆครับหมดไปแล้วห้าร้อยโลเดี๋ยวเราขออีโวอีโวก่อนเลย โอ้ ที่ฟาร์มมาทั้งชีวิต ผมแทบแตกแล้วครับตอนนี้ผมแทบแตกแล้วครับฟาร์มขออนุญาตอีโวเป็นร่าง ชายก่อนนั่นเองครับเพื่อนๆขออนุญาตอีโวแล้วก็ใส่ดูนะครับ โอ้โห โอเค โอเคมาแน่รอบนี้นะครับ มาแน่รอบนี้ก็คือ อีโว เขามาสุดแล้วนะครับหวังว่าตัวเขาจะสุดด้วยเช่นกันนะครับ เปลี่ยนร่างขนาดนี้ยังไม่ให้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิด Overlord ไว้สำรองนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไม่งั้นเราจะหมดเยอะนะครับเจ็บหนักนะครับแบบนี้เดี๋ยวอัปเดตหน้ามาไม่มี reroll ให้เพื่อนๆ <laughs> ดูรีวิวกันเลยนะครับ โอเคไปกันต่อยาวๆนะครับตอนนี้ โอ้โหแปดร้อยแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ย บอส อุ้ย จุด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  อู้ What the fuck บอส เอามา โอเค ผมหมดไปประมาณ หนึ่งพัน reroll นะครับเพื่อน โอเค แต่อย่างน้อยมันก็มาให้ผมนะครับ buff อวตาร โอ้โห โคตรเค็มนะครับ โคตรเค็มเลยนะครับเพื่อนบอกเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มเวลอิตาโดรินะครับ แล้วเราจะตัดไปที่ Infinite Mode กันนะครับ ไป โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ตัดเข้ามาสู่ในโหมด Infinite กันแล้วนะครับ ก็ อิตาโดริยูจิของเราก็เวล แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูค่าพลังพื้นฐานนะครับ stat Triple S ทั้งหมดนะครับ buff อวตารนะครับ cost อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ damage ตอนนี้ผมใส่ Soul of Bird มาให้นะครับ ก็คือ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนั่นเองครับ ค่าวางอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ขออนุญาตวาง น้องยูจินะครับ เพื่อที่จะดูโมเดลกันหน่อยแล้วกัน โอ้โห เป็นการตีโดยการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับนะเป็นการใช้หมัดนะครับ หมัดคิดว่าน่าจะเป็นหมัดที่โหดที่สุดตอนที่โทโดสอนให้นะครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะเพื่อนแต่ว่าเป็นหมัดที่เป็นสายเวทสีดำนะครับ แทนที่จะเป็นสีธรรมดานะครับ โอเค ส่วนโมเดลก็จะประมาณนี้นะครับ เลือดก็กำลังโซกหน้าครับ ตาบอดแล้วนะครับ โอ๊ยขออภัยนะครับ ไม่ไม่ไม่ควรที่จะ spoil นะครับ โอเค เรามาดู passive ของอิตาโดริกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ อันแรกนะครับ The Whistle The Whistle นะครับ อ่า โอเค ก็คือเป็นการ boost crit rate นะครับ อ่า อ่า base crit rate นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ถ้ามี Two of Curse King หรือว่าสุคุนะอยู่ในระยะนะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวกระยะโจมตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าทำสถานะติดก็คือติด Black Spear นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ซึ่งผมยังไม่มีสุคุนะ Godly นั่นเองครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ โอเค ต่อไปก็มาดูสถานะ Black Spark นะครับ Black Spark Passive เนี่ยก็คือจะมีโอกาสนะครับอิตาโดริจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะติดโอกาส Black Spark นั่นเองนะครับ คือการสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ เป็นความเสียหาย critical นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งหากไม่ติดก็จะเพิ่มความเสียหายไปเรื่อยๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เมื่อกรณีที่ติดสถานะ Black Spark แล้วจะเข้าสู่ The Zone ซึ่ง The Zone จะอยู่เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ อ่า ก็คือจะทำให้มีโอกาสติด Black Spark นั้น สามสิบ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สามสิบ สามสิบ วินาที เมื่อหมดเวลาก็จะเป็นการ Reset Circle หรือว่านับนับใหม่นะครับ ในการกรณีที่ติด Black Spark หรือไม่ติดนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเช็คยังไงอย่าดูซิ คือมอนมันตายนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ยากหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าก็จะอธิบายในด่านที่ยากขึ้นกว่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นเอฟเฟกต์นะครับ โอเคมันก็จะติดสถานะ Black Spark นะครับ พูดง่ายๆ โอเค ต่อมาเป็น Soul Punch นะครับ หลังการใช้ Black Black Spark นะครับ ใส่ศัตรูครบ สาม ครั้งนะครับ จะใช้ Soul Punch ทันทีนะครับ ก็คือการบวกความเสียหาย Critical นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกความเสียหาย Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จะเป็นการทำ damage ตาม อ่า เอช พี ปัจจุบันของศัตรูนะครับ สูงสุด หนึ่งร้อย billion โอ้โห ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ไม่โอเคที่เห็นเบื้องต้นเลยนะครับ ตัวบินตะแนวตะแนวออกมาแล้วนะครับ เป็นการตีกาวนะครับเพื่อนๆเวลแรก โอ้โห น่าเสียดายตรงนี้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราจะอัพไปที่เวลสี่กันก่อนนะครับ เวลสี่นะครับ น่าเสียดายนะครับ โอเค เราจะไปที่เวลสี่ถึงจะตีไฮบริดนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามาดูการตีไฮบริดกันบ้างเป็นยังไงนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นการทุบกำปั้นลงไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มตูดเหรอ ไม่ทุบเลย ไหนดูสิ อ๋อ เป็นการ uppercut เบาๆนะครับ อ่า แต่ทำ damage เอ โอ อี นะครับ ก็ตอนนี้ทำ damage อยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับ โอเค ผมพอจะเข้าใจแล้ว ไม่ต้องโหด ไม่ต้องดูเวล จนเวลตันเลย ผมรู้แล้วว่ามันจะโหดตรงไหนนะครับ มันจะโหดก็ต่อเมื่ออยู่กับ godly อย่างซึคุนะนะครับ เพื่อเร่งวงจร อ่า Black Spark ของมันให้เร็วขึ้นนั่นเองครับ และจะทำให้ Soul Punch ของ อ่า ยูจินั้นจะออกเร็วขึ้นนะครับ ก็คิดดูว่าถ้ายิ่งออกบ่อยนะครับ ทำ damage สูงสุด ร้อย billion นะครับ คิดดูเพื่อนๆ มันจะโหดสักแค่ไหน ไม่แปลกใจเลยนะครับ จะเป็น meta ธาตุไฟถ้ายืนคู่กับซึคุนะนั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะไปดู damage ที่เวลเจ็ดนะครับ จะเป็น damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Black Spark นั่นเองนะครับเพื่อน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Black Spark นะครับ ก็จะเป็นท่า ท่าอะไร ไหนดูซิ มันดูเพื่อนๆช่วยกันดูหน่อยว่ามันแตกต่างจากเมื่อกี้ยังไง อ๋อ เป็นท่าพุ่งสวยขึ้น ใช่ไหม โอ้โหท่าพุ่งสวยขึ้นนะครับ ยูจิผมอย่างกำนะครับ ท่าในการโจมตี ยูจิผมตัวเอกนะครับ บอส โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า นะครับเพื่อน อ่ะ คีโอกาสคีก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ damage อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เราจะไปดูที่เวลสุดท้ายนะครับ ก็จะมี ability damage นะครับ Damage ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับเพื่อนๆระยะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า cooldown ห้าจุดเก้าเก้า วินาทีนะครับ โอเค rate cri rate กับ cri damage ก็ยังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับ โอเค ก็จะได้ท่า Resilient Shine มานะครับ ก็คือเป็นท่า Active พูดง่ายๆก็คือจะ cooldown สามร้อย วินาทีนะ เมื่อกดใช้นะครับ จะบวกระยะโจมตีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค แล้วก็จะทำให้ติดผล Black Spark นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ โอ้โห ก็คือ หกสิบ วินาทีจะทำให้ติด Black Spark ตลอดเลยครับ เมื่อโจมตี เมื่อโจมตีครบ สาม ครั้งพูดง่าย Black Spark อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อน โอ้ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เป็นการรีด damage ได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการลง Infinite ลงพวก อ่า rate Element นะครับ แน่นอนว่าเหมาะสมมากนะครับ ยิ่งเป็นดันใหม่นะครับ พวกฟาร์มธาตุพืชนะครับ ก็โอเคเลยครับ ยืนคู่กับสุคุนะจะยิ่งโอเคมากๆเลยนะครับ สงสัยคลิป อี พี หน้าต้องทำแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองดูที่ skill กันก่อนว่ามี Ability อะไรไหม โอเค ผมไม่ได้ disable นะครับ โอเค ผมจะกดไปแล้ว ไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เป็นการเพิ่มระยะนะครับ แล้วก็เพิ่ม อ่า ลด cooldown ให้นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว meta ที่โหดนะครับ แต่วงเล็บนะครับ ต้องยืนคู่กับสุคุนะนั่นเองครับ เป็น meta ธาตุไฟที่ติด meta ในตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำ godly สุคุนะเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย